สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับคุณ Krunee อีกครั้งแล้วนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด-19 ในจังหวัดมหาสารคามของเรายังไม่ดีขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆได้เรียนออนไลน์กันอีกครั้งค่ะ ซึ่งวันนี้คุณ Krunee ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยเรารักประเทศไทยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าประเทศไทยของเรามีทั้งหมด 77 จังหวัดค่ะ แล้วก็แบ่งออกได้เป็น 4 ภาคนะคะ ได้แก่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ภาคใต้นะคะ เรามารู้จักสัญลักษณ์ความเป็นไทยกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง สัญลักษณ์ความเป็นไทยนะคะ ก็ได้แก่ ชาติ ศาสนา และก็พระมหากษัตริย์ค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูสัญลักษณ์อย่างแรกเลยนะคะ ได้แก่ธงชาติไทยค่ะ เด็กๆสังเกตดูที่ธงชาติไทยนะคะว่ามี3สีค่ะ แล้วก็มี5แถบด้วยนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ สัญลักษณ์ความเป็นไทยอย่างที่สองนะคะ ก็คือศาสนานั่นเองค่ะ ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นะคะ จะนับถือศาสนาพุทธนะคะ จนถือเป็นศาสนาประจำชาติของไทยเลยก็ว่าได้ ประเทศไทยของเราสามารถนับถือศาสนาอะไรก็ได้ตามที่ตนนับถือนะคะ สัญลักษณ์ความเป็นไทยอย่างที่3นะคะ ก็คือพระมหากษัตริย์ค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยจะทรงเป็นประมุขของปวงชนชาวไทยนะคะ ซึ่งพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี ตอนนี้เรามาถึงรัชกาลที่10ค่ะ พระนามว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักสัญลักษณ์ความเป็นไทย รวมถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ไปแล้วนะคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมท้ายบทในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆบอกสี และก็ความหมายของธงชาติไทย โดยการส่งคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งทางไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราด้วยนะคะ เดี๋ยว Krunee จะรอรับชมรับฟังนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ